ใครที่ขายสินค้าได้แล้วและขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์เป็นเพราะอะไรนะคะ หลักๆเลยก็จะมี 2 สาเหตุเลยคือ 1. ลูกค้า cancel order 2. ลูกค้าคืนเงินนะคะ คืนสินค้า เดี๋ยวไปดูนะคะ วิธีการเช็คดูว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีสิทธิ์ได้เงินหรือไม่มีสิทธิ์นะคะ ไปที่ตะกร้าเลยค่ะ แล้วก็กดตรงลูกศรนะคะ TikTok Shop และให้ดูตรงค่าคอมมิชชั่นนะคะ แล้วก็ดูตรงคำว่าคำสั่งซื้อในโปรแกรมนายหน้า ตรงนี้นะคะ ให้ดูด้านบนเลยคำว่าไม่มีสิทธิ์จะอยู่ขวามือเลยนะคะ แตะเข้าไป อันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยกดสั่งซื้อแล้ว จะขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์นะคะ ของครูแหม่มก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ออเดอร์ที่ไม่มีสิทธิ์ นั่นแปลว่าลูกค้าอันนี้นะคะของครูแหม่ม3ออเดอร์แรกเนี่ยลูกค้ายกเลิกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขารู้ได้ยังไงว่าลูกค้ายกเลิกนะคะ ไปดูตรงที่ทั้งหมดนะคะ ก็เลื่อนลงมาดูข้างล่าง เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าจะกดสั่งซื้อถึง 6 ออเดอร์ 6 ออเดอร์เลยนะคะ แต่ว่าเขายกเลิกไป 3 ออเดอร์ ก็จะเหลืออีก 3 ออเดอร์นะคะ นั่นแปลว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วกดสั่งซื้อซ้ำแล้วก็กดยกเลิก พอกดยกเลิกแล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้นะคะ ในหมวดของไม่มีสิทธิ์ หรือบางคนเนี่ยสั่งซื้อไปแล้วนะคะชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าเนี่ยไปถึงตัวลูกค้าแล้ว แต่ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าสินค้าไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการหรือว่าไม่พอใจสินค้าแล้วอยากจะคืนเงินเนี่ย อันนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ขายได้แล้วขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์ก็อาจจะลูกค้ายกเลิกออเดอร์ หรือได้รับสินค้าแล้ว แต่จะขอคืนสินค้าและรับเงินคืนนะคะ ก็ 2 ข้อนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์ และอย่าลืมบันทึกไว้เป็นรายการโปรดนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนะคะ จะได้กลับมาดูซ้ำๆนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครูแหม่มสวัสดีค่ะ